ปีเตอร์ลินช์นะครับเป็นเคล็ดลับของการเอาชนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนในตลาดนะครับปีเตอร์ลินช์ก็เป็นผู้จัดการกองทุนที่ผมว่าหลายท่านรู้จักกันดีแล้วผลงานเนี่ยโอ้โหดีมาก เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่เขาพยายามจะสอนเป็นท่าง่ายๆมากๆนะครับก็คือลงทุนเฉพาะในสิ่งที่เราเข้าใจเท่านั้นนะครับถามว่าเราจะมีข้อพิสูจน์ยังไงนะครับว่าเราเข้าใจจริงหรือเปล่าเขาบอกให้ลอง test แบบนี้สมมติเราสนใจที่อยากจะลงทุนในหุ้นสักหนึ่งตัวนะนะฮะให้เราลองไปเล่าสิ ให้เล่าให้เด็กอายุสักสิบขวบฟังเฮ้ยหนู พี่ขอเล่าให้ฟังหน่อยนะลุง <laughs> ไม่รู้เป็นเรียกเป็นลุงหรอลุงขอเล่าให้ฟังหน่อย Business Model ของหุ้นตัวนี้จริงๆแค่เปรียบเปยแหละนะครับว่าไปเล่าให้น้องๆอายุสิบปีนะฟัง ภายในเวลาแค่สองนาทีถ้าเขาเข้าใจนะ สามารถสอบผ่านแสดงว่าเราเข้าใจในธุรกิจนั้นจริงแสดงว่าเราเข้าใจในหุ้นตัวนั้นจริงนะครับแต่ว่าถ้าเล่าแล้วภายในสองนาทีเขาไม่เข้าใจเลย เอออันนี้แสดงว่ามีปัญหาแสดงว่าเราเราหมายถึงตัวเราเนี่ยไม่ได้เข้าใจหุ้นตัวนั้น อันนี้มันเป็นสิ่งที่เขามาชี้วัดนะครับว่า ว่า คำว่าเข้าใจในธุรกิจนั้นๆก่อนที่เขาลงทุนเนี่ยเออมันมีตัวที่ชี้วัดแบบไหนแล้วลงทุนแค่นั้นพอเราสนใจเราชอบทาน เค เอฟ ซี นะฮะอ่าเราก็อาจจะไปลงทุนในหุ้นประเภทนี้เราทำธุรกิจหรือบางคนเมื่อกี้เขาบอกอยู่ในภาคอสังหาอ่าหมายถึงว่าพี่ก็จะเชี่ยวชาญในอสังหาหรือเข้าใจใน insight จริงๆนะครับของภาคอสังหาว่าเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสก็อาจจะมีโอกาสที่จะลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้แล้วอาจจะเป็นผู้ชนะในกลุ่มนี้นะครับเพราะเพราะเข้าใจใน sector นี้ลงทุนเฉพาะในสิ่งที่เราเข้าใจเคล็ดลับง่ายๆของคุณปีเตอร์ลินช์